สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับหยก at Miracle by me กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหยกจะมาทำหัวข้อ topic เกี่ยวกับเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่ภายในใจอะค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนคนปัจจุบันที่คบกันอยู่ หรือเป็นสามี เป็นภรรยาของเราก็ได้ หรือเป็นคนในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่คุยและห่างหายกันไป เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์ที่คุณสงสัยหรือนึกอยู่ในหัวค่ะ ว่าเขาได้มาส่องหรือได้มาติดตามความเคลื่อนไหวทางสื่อโซเชียลมีเดียของเราไหม แล้วเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างเมื่อเห็น เราในหน้าโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ค่ะหยกก็เลยได้มาทำหัวข้อนี้ขึ้นมาเนาะโดยไพ่มีทั้งหมด 5 กองด้วยกันค่ะ โดยจะมีกองนี้เป็นกองที่ 1 แล้วก็กองที่ 2 3 4 และ 5 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสมาธินะคะ ตั้งจิตให้แน่วแน่แล้วมองไปที่กองไพ่ทั้งหมด 5 กอง รู้สึกว่า กองไหนมันโฟกัสหรือมันเด่นมากๆ รู้สึกว่าเรารู้สึกถูกโฉลกกับมัน ขอให้เพื่อนๆเลือกกองนั้นแล้วเข้าไปฟังทำนายได้เลยค่ะ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้นะ ก็แสดงว่านี่คือเรื่องราวของคุณ มันก็อาจจะมีความแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าการเปิดไพ่ตัวนี้เป็นการเปิดไพ่แบบ general reading นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองที่ 1 กันเลยค่ะ ว่าเขาคนนั้นนั้นส่องเราหรือเปล่า คนคนนี้นะคะ มองว่าเขาอาจจะมีส่องเราบ้าง และเขารู้สึกว่าชีวิตของเราค่อนข้างแบบ happy ดูมีความสุขพอสมควร คือเราเหมือนแบบอยู่ได้โดยไม่มีเขาในบางคนอาจจะ เลิกลากันไปแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเคยเป็นแบบฉันสามีภรรยาเลยก็ได้ หรือเคยเป็นแฟนแล้วเลิกลากันแล้วมาถามถึงแฟนเก่า คนคนนี้เขาแอบส่องคุณอยู่นะคะ และเขาค่อนข้างมีความคิดเยอะคิดมากพอสมควร เขารู้สึกว่าคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขา ในบางคนอ่ะ คนที่คุณถามถึงก็อาจจะเลิกกับคุณไป และไปอยู่กับใครบางคนในความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอะค่ะ อาจจะเป็นลักษณะแบบเลิกกับเราเพราะมีอีกคนนึงมันเลยทำให้เขาอยากจะกลับมาหาเรานะ แต่มองว่าเขายังไม่กล้าที่จะกลับมา เขาก็เลยทำได้แค่เพียงแบบส่องคุณแบบนิ่งๆเฉยๆ โดยที่แบบไม่ได้แบบกล้าที่จะกลับมาสู้หน้ากับคุณนะคะ มันเลยทำให้เขายังแอบมองคุณห่างๆ ถ้าหากใครบางคนที่บล็อกกันนะคะ มันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใช้แอคหลุมในการมาส่องคุณ หรือเขาอาจจะถามเรื่องราวของคุณผ่านจากคนรู้จัก แล้วก็เลยทำให้เขาได้ทราบถึงว่าชีวิตของคุณมันดีมากเลย โดยที่ไม่มีเขาอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2สีน้ำเงินนะคะ เขาคนนั้นได้ส่องคุณไหม เขาคนนี้ตอนนี้เขาเหมือนประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียน หรือประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจใหม่ๆ บางคนอาจจะซื้อบ้านหรือซื้ออะไรใหม่ เขาส่องคุณไหม แต่ก่อนเขาส่องคุณนะ แต่เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะจบลงไปแล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่ได้พัฒนาต่อและเขารู้สึกทุกครั้งที่เวลาเขาส่องคุณเขาเจ็บเขาก็เลยคิดว่าปล่อยให้มันเป็นไปเถอะแบบอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเขาค่อนข้างคนคนนี้อาจจะเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์หรือเชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาสค่อนข้างสูงเขาคิดว่า ถ้าหากคุณและเขาคือเนื้อคู่กันนะคะเดี๋ยวสุดท้ายท้ายสุดมันก็ต้องเหวี่ยงให้กลับมาเจอกันอีกรอบนึงเขาอยากกลับไปแบบอยากให้โอกาสกับตัวเขาแล้วก็ให้โอกาสกับตัวคุณเองว่าแบบไปใช้ชีวิต ของคุณก่อนแล้วเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาก่อนถ้าหากรู้สึกว่าเรายังรักและคิดถึงกันอยู่ค่อยกลับมาเจอหรือมาคุยกันอีกรอบนึงแต่เขายังแอบส่องคุณไหมจริงๆมันเป็นลักษณะที่แบบว่าถ้าเขาเห็นเรื่องราวของคุณหรือเห็นการโพสต์ status ในแอปสื่อโซเชียลมีเดียเขาก็มีส่องๆบ้างแต่คนคนนี้อาจจะไม่กดไลค์ โอเคค่ะและมีโอกาสที่เขาคนนี้จะกลับมาขอคืนดีในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกรอบหนึ่งถ้าหากเป็นเพื่อนที่มีปากเสียงหรือทะเลาะกันจริงๆเขาแอบส่องคุณอยู่นะแต่เขาคิดว่าไหนๆมันจบไปแล้วก็จบไปเถิดแล้วค่อยกลับมาคุยกันอีกรอบก็ได้ถ้าหากเราเรียนจบหรือเราโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งหรืออีกระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าหากในกรณีแบบเจ้านายมาส่องก็อาจจะรู้สึกว่าโปรไฟล์คุณค่อนข้างดีนะเป็นคนทำงานเก่งดูไม่มีพิษมีภัยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคค่ะเราขอมาที่กองที่3เจ้ากล่องไปรษณีย์ค่ะ ในส่วนของเจ้ากล่องไปรษณีย์นะคะเขาคนนั้นส่องคุณไหม มองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างส่องเลยแหละ ส่องค่ะส่องคุณแทบจะทุกๆวันเลยนะคนคนนี้แล้วเขาก็ส่องแล้วก็เหมือนเขาจะ take action ทำอะไรบางอย่างในบางท่านเขาอาจจะมีการติดต่อกลับมาหรืออาจจะติดต่อกลับมาในลักษณะของการใช้เรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาพูดคุยเจรจาอะไรประมาณนี้ค่ะใช่เขาจะกลับมานะคนนี้ทั้งส่องแล้วก็จะกลับมาถ้าหากเป็นเพื่อนเก่าเจ้านายคนในที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่เขาส่องแล้วเขาก็จะทักคุณกลับมาค่ะโอเคในส่วนกองที่4คือกองนี้นะคะ ในส่วนของกองที่4ค่ะกองนี้หยกมองว่าคนคนนี้เขาเหมือนจะโฟกัสกับตัวเองและเหมือนเขาอาจจะเจ็บจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากเป็นไปได้ว่าคุณและเขาอาจจะมีปากเสียงหรือมีทะเลาะกันหรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันน่าจะไปกันไม่รอดเพราะเราและเขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เหมือนกันมันเริ่มทำให้เขาค่ะเกิดการตั้งดาบหรือมีกำแพงในความสัมพันธ์ครั้งนี้และเขาค่อนข้างมองว่าคุณถ้ากรณีเป็นคนคุยกันอยู่หรือคนในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างมีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะไม่ได้คุยหรือโฟกัสแค่เขาพอสมควรคุณอาจจะมองเป็นคนเจ้าชู้ในสายตาเขาก็เลยมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ส่องคุณแต่มันจะมีบ้างที่แบบเห็นเรื่องราวของคุณผ่านหน้าไทม์ไลน์ของเขาเขาก็แอบมาดูบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายสีแดงนะคะ โอ้ยเขาคนนี้ค่อนข้างเครียดในบางท่านอาจจะมีการบล็อกช่องทางการติดต่อทุกช่องทางแล้วมันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะส่องคุณได้จริงๆเขาอยากส่องคุณมากเลยนะแต่เหมือนคุณนั่นแหละจะเป็นคนที่บล็อกช่องทางการติดต่อของเขาหรือถ้ากรณีคุณไม่ได้บล็อกมันเป็นไปได้ว่าเขาเองเลือกที่จะไม่ติดตามหรือส่องดูความเคลื่อนไหวทางชีวิตของคุณเพราะเขาดูเขารู้สึกว่ามันเจ็บเขาต้องการที่จะ move on ไปข้างหน้าเขาไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วเขารู้สึกว่ามันเบื่อแล้วมันควรพอความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันควรจบลงหยกก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่ได้ส่อง เรื่องราวของคุณคือเขาพยายามที่จะไม่ส่องพยายามที่จะไม่สนใจมากกว่าค่ะ โอเคค่ะสำหรับหัวข้อเกี่ยวกับเขาคนนั้นได้ส่องคุณหรือเปล่าก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะเช่นเดิมค่ะถ้าหากใครฟังเรื่องราวที่หยกเล่ามาทั้งหมด5กองแล้วรู้สึกว่ามันตรงมันใช่หรือมันมีแนวโน้มที่จะเป็นในทิศทางที่จะเป็นเรื่องราวของคุณสามารถ comment ให้หยกฟังหรือ สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line หยก byun_yok และช่องทางการติดตามหยกนะคะก็มี Twitter @miraclebyme แล้วก็ Facebook Fanpage @miraclebyme เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้หยกไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ